สำหรับคนที่ ไม่มีแก๊สในการที่จะโอนออกไปให้ใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับด้วยการ แปลงเหรียญเป็น DSCP แล้วก็ไปตรวจสอบธุรกรรมนะครับในการแปลงก็สามารถตรวจสอบใน POLYGON ได้เหมือนกัน วิธีการคืออย่างนี้ครับเมื่อเรา อยู่หน้า My Wallet นะให้เราใส่จำนวนเหรียญที่เราจะแปลง สมมติเราใส่10เหรียญ นะพอใส่10เรียบร้อยเราก็กดตรงนี้ครับ กด convert มันจะใช้เวลาในการแปลงประมาณ 15-30 นาที นะพอแปลงเสร็จ พอเรากดแปลงเสร็จนะครับ มันก็จะเหมือนกับการโอนเหรียญก็คือ คอยของเราจะถูกบล็อกไว้ก่อน ตามจำนวนที่แปลงถ้าเราแปลง10เหรียญตรงนี้ก็จะเป็น10คอยที่ถูกบล็อกอยู่ เมื่อไหร่ที่คอยตรงนี้นะครับ เปลี่ยนจากบล็อกนะเป็น สถานะ ที่แปลงเสร็จแล้วเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้ครับให้ดู transaction ข้างล่างนะ มันจะขึ้นแบบนี้ จะขึ้นว่า complete สีเขียว ถ้าแบบนี้แสดงว่าแปลงเสร็จแล้วนะครับ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วแปลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะให้เรากดตรงนี้ ดู view full history นะครับกดเลย แล้วก็ไปเลื่อนค้นหาดูว่าที่เราแปลงไว้เนี่ยรายละเอียดมันอยู่ตรงไหน ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นว่าถูกลบไป10เหรียญนะแล้วก็ แปลงเป็น DSCP นะครับเรียบร้อยแล้ว ก็ไปเลื่อนดูครับ ตรงนี้ มันจะมีเลข hash อยู่ ให้กด copy กดทีเดียวนะ พอกดเวลากดมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันจะเหมือนหน้าว่างๆ แต่จริงๆคือมันจะคัดลอกไปแล้วนะครับให้เรากดเลย กดหนึ่งครั้งอันนี้คือกดแล้วนะแต่ว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะเราจะไม่เห็นว่ามันคัดลอกอยู่นะครับแต่มันคัดลอกไปแล้ว หลังจากนั้นให้เราไปเข้า POLYGON ผมบันทึกไว้ตรงนี้นะครับ วิธีบันทึก POLYGON เดี๋ยวบอกอีกทีนะว่าทำยังไง สำหรับคนที่ต้องการบันทึกไว้หน้าจอแบบนี้ เข้าเว็บ POLYGON ก่อน หลังจากนั้นเราจะเห็นช่องให้ใส่ address ที่เรา copy มานะฮะคือเรากดแช่ไว้แล้วก็วาง หลังจากนั้นก็กด ค้นหาครับ มันก็จะมีรายละเอียดขึ้นมานะ ซึ่งรายละเอียดจะบอกว่าสถานะตอนนี้คือ success เรียบร้อยแล้วนะเลขที่เราวางคือเลขนี้นะครับ แล้ววางไปเมื่อไหร่แล้วมันก็จะบอกเลยว่าวางไปกี่วันกี่ชั่วโมงกี่นาทีนะแล้ววางไว้วันที่เท่าไหร่นะครับ เวลาไหนบอกรายละเอียดหมดเลยนะเช็คได้นะครับ หลังจากนั้นให้ดูเลื่อนลงมาเรื่อยๆ ให้ดูตรงนี้หาคำว่า Token Transfer ตรงนี้นะครับ เราลองกดดูนะ from ก็คือตรงนี้ตัวเลขยาวๆ สีม่วงๆ กดเลยครับ มันก็จะมีรายละเอียดขึ้นมา อันนี้คือจำนวน OES ของบริษัทนะ ที่มีทั้งหมด อันนี้เป็นของบริษัทนะครับ แล้วก็มีผู้ถืออยู่เท่าไหร่กี่ address นะเลื่อนลงไปข้างล่างเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไปเลื่อนดูว่า balance ของเราคือจำนวนเหรียญของเรามีเท่าไหร่ สามารถเช็คได้จากตรงนี้นะแล้วก็ไปดูข้างล่างอีก ข้างล่างอีกนะดูรายละเอียดครับ มันจะมี2 3คำที่เกิดขึ้นใหม่ตรงนี้ ให้ดูอันแรกก่อน in นะ อันแรกข้างล่างสุด in สีเขียวนะครับ in คืออะไร ก็คือมีเหรียญเข้ามาเนี่ยเท่านี้ มีเหรียญเข้ามาเท่านี้ มาจากไหน มาจากไหนไปดูข้างหน้าครับ มาจากไหน มาจากตรงนี้ distribute อันนี้ไม่แน่ใจนะ น่าจะแปลว่าการย้ายครั้งแรกนะ คือเหรียญตรงนี้มันย้ายมาจากการทำการชำระเงินนะ แล้วก็ย้ายมา Polygon นะ คือย้ายมาเมื่อ 77 วันที่แล้วนะฮะ จะบอกเวลานะ 77 วันที่แล้ว ย้ายมาเท่าไหร่ ย้ายมาจำนวนเท่านี้ 58,000 ทีนี้ก็มาดูว่าแต่ละช่องนะฮะ แต่ละช่อง ถ้าไล่ดูเนี่ย อย่าง 0.82 เอาก็แสดงว่าโอนออกไป มันมีโอนเหรียญออกไป 2 ครั้งนะครับ โอนไปไหน โอนไปไหนก็จะบอกอยู่ตรงนี้ว่าโอนไปไหน จะเข้าไปดูได้ไหม ดูได้ครับ ลองเข้าไปดูตรงนี้นะ ว่าโอนไปไหนนะครับ เช็คได้นะ กดสีม่วงเลย ตัวหนังสือ โอนไปไหน โอนไปไหน ตอนนี้ดูไม่ได้โอนไปไหนมันน่าจะเป็นของบริษัทนะ ของบริษัทเพราะว่ามันมี balance อยู่ เยอะมาก balance อยู่เยอะมาก นะแสดงว่าเป็นธุรกรรมที่บริษัท ทำให้เราอะไรสักอย่างจำไม่ได้ว่าโอนออกไปไหนนะครับ แต่น่าจะโอน ชำระ อะไรออกไปสักอย่างนะ แล้วก็ balance มันโชว์ตรงนี้ว่าเราโอนไปกระเป๋านี้แหละ โอเคถอยกลับก่อน เลขเดียวกันเลยเห็นไหม OX 2 1 6 2 1 6 9 เอา ทีนี้อีกช่องหนึ่ง in 0.3 0.3 ก็คือ มีเหรียญโอนมาให้เรา นะฮะ from คือใครโอนมา ย้อนไปกดดูได้ว่าใครโอนมาตรงนี้นะ กดดูว่าใครโอนมาให้เรา คนที่โอนมาให้เราเนี่ย คือกระเป๋านี้ นะโอนมาให้เราโอนมาเท่าไหร่ โอนมา นี่ฮะเขาโอนมา2ครั้ง 0.5 กับ 0.3 โอนมา2ครั้ง สามารถเช็คดูได้ว่าเขาในกระเป๋าเขาเนี่ย ในกระเป๋าเขามีเหรียญอยู่เท่าไหร่นะครับอันนี้ของเขานะคนที่โอนมานะครับ เขามี balance อยู่ 2271.03 สามารถเช็คของเขาได้ด้วยแล้วเขาทำธุรกรรมอะไรก็เช็คได้ นะฮะธุรกรรมเขามีทั้งหมด3ธุรกรรม เขาก็ย้าย ไป POLYGON นะตรงนี้นะครับ ก็รายละเอียดเหมือนกันเลย โดย คำนี้คือย้ายไป POLYGON เมื่อ92วันที่แล้ว นะแล้วก็ transfer คือเขาโอนออกมาอีก จำนวนเท่านี้ 0.3 อันนี้คือวิธีเช็คครับ เช็คตามนี้ได้เลย สำหรับคนที่ไม่มีแก๊สไม่อยากเสียแก๊สก็ใช้วิธีแปลงนะเป็น DSCP ทำตามวิธีหรือขั้นตอนที่บอกไปนะครับ แล้วก็ย้อนไปนิดนึงครับเดี๋ยว เพราะว่ามีคนเข้าใจผิด ว่า ตรงช่องโอนเหรียญเนี่ยนะ cash นะมันจะมีช่องให้โอนนะ ตรงนี้ ทีนี้รอบที่แล้วผมยกตัวอย่างว่าให้โอนไปที่ โอนออกไปที่ตัว P ใช่ไหม แล้วก็มีเลขตัวอันนี้ขึ้นมา เครื่องนี้ไม่ขึ้นนะครับ มันจะมีตัว อ๋อ มันมีจุดเดียว ตัว P นี่ฮะ ตัว P ตัวเดียวเนี่ยขึ้น 81475 ตัวนี้ไม่ต้องกด P ตามผมนะ ให้กดโอนเข้าพอร์ตตัวเองนะครับ หรือพอร์ตคนที่รู้จักนะ ไม่ต้องโอนให้ user นี้ อันนี้คือผมยกตัวอย่างนะครับ บางคนกด P ตามแล้วก็โอนไปพอร์ตนี้ ซึ่งไม่รู้เป็นของใครนะ ตรงนี้นะครับ แต่อย่างอื่นทำตามนั้นแหละ ก็คือใส่จำนวน ถ้าใครจะโอนแบบเสียแก๊สนะ ใส่จำนวนใส่คอมเมนต์ไป แล้วกด send coin แต่ไม่จำเป็นต้องกดตามผมตัว P ตัวเดียว โอเค ครับ ถ้าใครทำแล้วมีข้อสงสัยตรงไหนก็สอบถามมาได้นะครับ